สายแล้วสายแล้ว
และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกัน ยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป
เอ้ย ขอโทษ sorry
สุ่มแจก หนึ่งร้อย เพชรฟรีๆ เพียงแค่ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง nnext เดอะซีรี่ย์ และพอคลิปใหม่มาให้ทุกคนกดเข้ามาดูในทุกวัน และดูตั้งแต่ต้นจนจบ และกดไลค์คลิปวิดีโอนั้นและคอมเมนต์ ยู ไอ ดี Free Fire ของทุกคนได้เลย แค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้น หนึ่งร้อย เพชรฟรีๆ ทุกวันกันแล้วครับ
เอ่อลูกชาโลเดี๋ยวพ่อต้องไปทำงานต่างจังหวัดแล้วนะ
หนูบอกพ่อไปแล้วไงว่าพ่อจะไปไหนก็ไปไม่จำเป็นต้องมาบอกหนูหรอก
ลูก เอ่อ พ่อทำอาหารไว้แล้วนะถ้าลูกหิวก็ไปกินได้เลยแล้วก็เงินพ่อวางไว้ที่ใต้โต๊ะให้ลูกนะช่วงวันหยุดนี้อยากไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวนะลูกรอบเนี้ยพ่อไปไม่นานไปแค่สองสามวันเดี๋ยวพ่อก็กลับแล้ว
ไปเถอะพ่อจะไปไหนก็ไปไม่ต้องบอกหนูหรอกพ่อก็สนใจแต่งานไม่ได้สนใจคนอื่นอยู่แล้วนี่
แคโร เออแล้วก็อีกอย่างพ่อจ้างคนมาอยู่เป็นเพื่อนลูกด้วยนะเห็นว่าเด็กคนนี้เขาเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกด้วยอ่ะพ่อบอกเขาทุกๆอย่างแล้วยังไงช่วงที่พ่อไปทำงานต่างจังหวัดเดี๋ยวเขาจะมานอนเป็นเพื่อนลูกแล้วกันนะ
ไม่จำเป็นหรอกพ่อหนูอยู่คนเดียวได้หนูอยู่คนเดียวมาตั้งแต่เด็กแล้วนี่
แคโร พ่อรู้นะว่า พ่อ ทำให้ลูกโกรธพ่อทำให้ลูกเกลียดแต่พ่ออยากให้ลูกรู้ไว้ว่า พ่อรักลูกเสมอนะ
อย่าเลยพ่อรักแต่ตัวเองมากกว่า
แคโร
ถ้าพ่อรักคนอื่นเป็นน่ะพ่อก็คงไม่บ้างานไปทำงานทั้งๆที่แม่ป่วยจนวันสุดท้ายของแม่พ่อก็มาไม่ทัน
เออคือคือว่าพ่อ
พ่อ ก็เป็นแค่คนเห็นแก่ตัว
ไม่เคยสนใจใครไม่เคยรักใครแม้แต่คนเดียวเพราะอย่างนั้นน่ะก็เชิญพ่อไปอยู่กับสิ่งที่พ่อรักเถอะไม่ต้องมาสนใจหนู
เออ แคโร พ่อยังหวังนะ ว่าสักวันลูกจะเข้าใจพ่อ
หนูไม่มีทางเข้าใจพ่อ ไม่มีทางให้อภัยพ่อ ที่แม่ตายอ่ะก็เป็นเพราะพ่อ
แคโร
บางทีถ้าตอนนั้นน่ะพ่อเลือกอยู่กับเราไม่ไปทำงานแม่ก็อาจจะไม่ตายก็ได้
เอ่อ เอาเป็นว่าพ่อต้องไปแล้วอะ ไปก่อนนะลูก
สุ่มแจก หนึ่งร้อย เพชรฟรีๆ เพียงแค่ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง nnext เดอะซีรี่ย์ และพอคลิปใหม่มาให้ทุกคนกดเข้ามาดูในทุกวัน และดูตั้งแต่ต้นจนจบ และกดไลค์คลิปวิดีโอนั้นและคอมเมนต์ ยู ไอ ดี Free Fire ของทุกคนได้เลย แค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้น หนึ่งร้อย เพชรฟรีๆ ทุกวันกันแล้วครับ
เออใครกันล่ะเนี่ย
หวัดดีโลลี่เองเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้
เออ
เอ้ย เออหวัดดี แคโร
อืม เธอเองเหรอ ที่พ่อจ้างให้มาอยู่เป็นเพื่อนฉันอะ
อืม คุณลุงเขาจ้างฉันให้มาอยู่เป็นเพื่อนเธอน่ะ
ไม่จำเป็นอะฉันไม่ได้อยากมีเพื่อน
<laughs> เออ นี่ แคโร ว่าแต่เธอจำเราได้ไหม เราลี่ไง ที่เคยเรียนอยู่ห้องเดียวกับเธอตอนที่อยู่อนุบาลน่ะ
ลี่ ก็คุ้นๆอยู่
ตอนนั้นน่ะ เราสองคนน่ะสนิทกันมากเลยนะ เราสองคนน่ะเป็นเพื่อนรักกันจนมาถึงตอนมต้น แต่หลังจากที่ เออฉันกับเธอก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยอ่ะ
หลังจากที่แม่ฉันตายใช่ไหมล่ะ
เออนั่นแหละ คือฉันก็พยายามมาหาเธออะแต่เธอก็ไม่ออกมาเจอฉัน เจอกันที่โรงเรียนฉันพยายามทักเธอ เธอก็เดินหนีอ่ะ
ก็บอกไปแล้วไงว่าฉันไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากมีเพื่อน พ่อจ้างเธอมาแล้วอ่ะ เธอก็อยู่ของเธอไป รอรับเงิน เสร็จแล้วก็กลับไปซะ
เอ่อ หน้าที่ฉันมีแค่นั้นเองเหรอ
ใช่ หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะ เธอจะกลับไปอยู่ที่บ้านของเธอก็ได้นะ แล้วรอใกล้วันที่พ่อฉันจะกลับมา เธอก็ค่อยกลับมาอยู่ที่นี่ แล้วทำให้เหมือนกับว่าเธออยู่ที่นี่กับฉันตลอด ฉันไม่ฟ้องพ่อหรอก
เอ้ยไม่ได้ดิ ฉันอยากอยู่เป็นเพื่อนกับเธอที่นี่นะ
ฉันไม่ต้องการ
<laughs> แต่ยังไงฉันรับปากพ่อเธอไว้แล้วอ่ะ ยังไงฉันก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนกับเธอที่นี่อ่ะ
เฮ้ยถ้างั้นก็แล้วแต่เธอละกัน ฉันจะคอยดูว่าเธอจะทนอยู่กับฉันได้นานแค่ไหน
<laughs>
เฮ้ย ฉันจะอาบน้ำละ
เออจ้า
เอ้ย นี่ ทำไมเธอมาถ่ายไว้แล้วทำไมเธอถึงไม่ล้างอ่ะ
เอ้ยฉันฉันลืมกดอ่ะ เดี๋ยวฉันกดเอง
เฮ้ย
เออเออแคโรเธอ เธอจำเรื่องนั้นได้ไหมอ่ะ เรื่องตอนปสามอ่ะ ที่เราเรียนห้องเดียวกันใช่ไหม แล้ววันนั้นอ่ะ เธอลืมใส่กางเกงในมา <laughs> แล้วเธอก็มาบังคับเอากางเกงในของฉันไปใส่อ่ะ แล้วฉันก็ซวยไปหกล้มตอนยืนอยู่หน้าห้อง คนทั้งห้องก็เห็นหมดเลยว่าฉันไม่ได้ใส่กางเกงในอ่ะ เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะเธอเลยนะรู้ไหม <laughs> เออ หรือว่าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องวันนั้นน่ะ ที่เรานั่งรอรถรับส่งที่โรงเรียนพร้อมกันน่ะ แล้วฉันกับเธออ่ะก็เอาตังค์มารวมกันไปซื้อมะม่วงเปรี้ยวมากินกันน่ะ เธอจำได้ไหมมะม่วงวันนั้นน่ะโคตรเปรี้ยวเลยเนาะแต่พอกินไปกินมานั่งรถรับส่งใกล้จะถึงบ้านอยู่แล้วอ่ะ เธอนั่นแหละเป็นคนขี้ราดกางเกง คนทั้งรถก็เหม็นกันหมดเลยอ่ะ <laughs> แต่สุดท้ายอ่ะ เธอก็โยนมาให้ฉัน ฉันก็เลยโดนคนทั้งรถมองเลยอ่ะว่าฉันขี้แตกอ่ะ <laughs>
พอเหอะ
<laughs>
ไม่ต้องพยายามหรอกนะเรื่องอดีตอะฉันไม่อยากจะฟัง
เออฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดได้หรือเปล่าอ่ะ แต่ฉันก็อยากจะพูดนะ ว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่เป็นความผิดของพ่อเธอก็ได้นะ เพราะว่าโรคที่แม่เธอเป็นอ่ะ มันก็มีโอกาสน้อยอยู่แล้วอ่ะ ที่จะรักษาหายอ่ะ
แต่ถ้าวันนั้นได้พ่ออยู่อะอย่างน้อยอะแม่ก็จะมีโอกาสได้ลาพ่อ เธอไม่เข้าใจหรอก ก่อนที่แม่จะหมดลมหายใจอะแม่เรียกหาแต่พ่อ เรียกหาแต่พ่อ แต่พ่อไปอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ
เออแคโร
ทั้งหมด ทั้งหมดมันเป็นความผิดของพ่อ อย่างน้อยก่อนที่แม่จะตาย พ่อก็ต้องมาอยู่ข้างๆแม่ดิ
บางทีพ่อเธอเขาก็อาจจะมีความจำเป็นที่ต้องไปก็ได้นะตอนนั้นน่ะ
มันมีอะไรสำคัญกว่าแม่ฉันด้วยเหรอ
เออ
พอไปนอนได้แล้ว
เออเออแคโร
ฉันบอกให้ไปนอน
เออจะจ้าโอเค ดีจังเลยเนาะ นานๆทีได้มาออกเที่ยวเล่นแบบนี้อะสนุกจังเลยอ่ะ นี่ แล้วว่าแต่เธอได้ตอบแบบสอบถามที่ไอคนนั้นถามเราหรือยังอ่ะ
ฮะ แบบสอบถามอะไรเหรอ
อ๋อ ก็แบบสอบถามของคนในช่อง nnext ไง เห็นเขาว่าเขาจะทำกล่องสุ่มขนมนะ กล่องละร้อยห้าสิบบาท ส่วนค่าส่งเนี่ยฟรี เก็บเงินปลายทางอีกต่างหาก สามารถสั่งซื้อได้ง่ายเลยทางช่อง TikTok nnext The Series ของในกล่องอ่ะจะเป็นขนมอร่อยๆมากมายเลย มูลค่านะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแน่นอน เธอว่ามันโอเคไหมอ่ะ ถ้าเกิดว่าเขาทำจริงๆอ่ะ เธอจะซื้อไหม เห็นเขาบอกว่าช่วยกันตอบคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยอ่ะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำก็คอมเมนต์ว่าทำ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ว่าไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ เธอก็ไปตอบให้เขาหน่อยละกัน
เออ ฉันอยากให้เขาทำนะ
หมดหรือยังเรื่องที่เธอจะคุยอ่ะ
เออ ก็มีอยู่หลายเรื่องเลยนะ ฉันอะมีเรื่องเกี่ยวกับเธอเกี่ยวกับอดีตเยอะแยะมากมายเลยอะเออ ก่อนที่เธอจะเป็นแบบนี้อะเธอน่ารักมากเลยนะแคโร ฉันอยากให้เธอกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะ
ฉันคนเดิมคนนั้นน่ะ ตายไปพร้อมกับแม่ฉันแล้วล่ะ
หืม ไม่หรอก ฉันว่าเธออะยังเป็นแคโรคนเดิมคนน่ารักอยู่เลยนะ และฉันคนนี้แหละจะทำให้เธออะกลับมาเป็นแคโรคนที่สดใสเหมือนเดิม
ไม่จำเป็นอ่ะ ฉันไม่ต้องการ
แต่ฉันต้องการนี่ ฉันอยากได้เพื่อนของฉันคืน เธอเป็นแบบนี้มา สามสี่ ปีแล้วนะ พอได้แล้วนะแคโร กลับมาเป็นคนเดิมเถอะนะ
เธอไม่เข้าใจหรอก เธอไม่ได้เจอแบบฉันนี่
ใช่ ฉันไม่เข้าใจเธอ เพราะว่าเธอไม่คุยกับฉันเลยนี่ เธอเป็นอะไร เธอเป็นยังไง ทำไมเธอถึงไม่คุยกับฉันบ้างอะอยู่ๆตอนนั้นอะเธอก็หายไปเลยอะทำเหมือนไม่รู้จักกันเลยอะฉันยังคิดถึงเธอตลอดเลยนะแคโร สำหรับฉันน่ะ เธอยังเป็นเพื่อนของฉันเสมอนะ
เฮ้ย รออยู่ตรงนี้นะ
เอ้าแคโรไปไหน
หนังวันนี้จบแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเลยนะและใครไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งฝากกดด้วยละกันนะครับผมและสำหรับใครนะที่อยากจะสนับสนุนนะฮะทุกคนครับให้ให้พวกเราได้มีกำลังใจในการทำหนังจากเกมแบบนี้ไปเรื่อยลงทุกๆวันแบบเต็มเรื่องนะทุกคนครับก็สามารถสนับสนุนได้ทาง True Wallet แล้วก็บัญชีธนาคารพร้อมเพย์ตามที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยนะครับผมขอบคุณครับแล้วไว้วันพรุ่งนี้มาดูหนังกันใหม่นะครับผม